บ่เห็นหุ่งเห็นเฮืองเขาเด้โอ้ย
มันก็สิพังตอนมันตำตะบิดเด้เนาะแม่เนาะ
นี่นะตีในใดหนึ่งบัดแจ้งตีบัดมันน้ำตาเข้ามามันบ่เห็นหุ่งเลยนะ ตัดเข้ามือแรกก็ดึบใส่ต่อเครื่องตำตา
ฉันเนาะกำลังม่วนติ
ตัดกำลังคัก ใบ
กำลังดีใจว่า
เครื่องรถกระเด็นใส่หน่วยตาเกือบตาบอดนอน
โอ้ มามื้อนี้เราเอาตัวช่วยมานำพี่น้องเลยเนาะ ว้า คักแล้ว คักแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มาเด้อ กินน้ำเย็นก่อน กินนะบ่ เนาะ เพิ่นกำลังกินน้ำไปที่นี่เพิ่นว่า เอาตั้งไว้นี่ก่อนพี่น้องเนาะ ซื้ออันดีโด้มาพี่น้องเนาะ ไว้นี่ก่อน ซื้อน้ำเย็นมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่ละมื้อเนาะ ซื้อน้ำแข็งมาไว้ เมื่อยพอได้ดุพี่น้องเอ้ย สบายดีเด้อ สบายดีป้าลุง พบพ้อกันยามเช้าเด้อป้าลุงเนาะ กำลังมาแต่ส่งอานนท์ไปโรงเรียนพี่น้องเอ้ย ป๊าด พอตัดไปนำคันนาสิเลยเนาะ เกี่ยวตู้อ้วนอยู่หน้าพุ้นติ ไปเอาเกี่ยวนำตู้อ้วน ป๊าด ตัดเป็นแถวแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย โอ้ เราไปแปลงจักรเรามาไล่เดี๋ยวเราใส่รถเนาะ <laughs> ไปเอาเพิ่นเกะใส่แล้วบ่ใส่ในตู้นั่นเพิ่นน่ะ เออ จักรกันไปแปลงก่อนพี่น้อง ไปแปลงเบิดตั้งเท่าไหร่จังได้ตัดเนาะ <laughs> จักรเก่าหลายปีเลย เออ ได้ดีโลแม่ตู้ ห้อยไว้ฮะ เอ้า ก็อยากให้มันเปื่อยแล้ว น้ำแข็งมันเปื่อยเลยจังกินว่ะ มันแข็งแฮงได้ พอดีแล้วตัดงานนี้แล้วก็มันเปื่อยค่ะ แล้วบ่ได้ให้ตู้มอนเนาะน่ะ ตู้มอนมา ให้ตู้มอนอันนึงเบิ่ง เอาดีโดให้ตู้มอนก่อนพี่น้อง ตู้มอน เอาดีโดได้ ซื้อมาเพื่ออยู่ เอาดีโดให้ตู้มอนพี่น้อง ไอ้ตู้มอนมันก็ตัดเข่าอยู่นาใกล้กันนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วล่ะบ่ บ่ได้ยินพี่น้องเอ้ย แล้วแล้วเจ้าล่ะตู้
ยัง
โอ้ นึกว่าตัดแล้ว เป้าป้ากันเด้อ <laughs> เดี๋ยวเอาเกี่ยวนำตู้ก่อนพี่น้องเอ้ย เออ คักแล้ว คักแล้ว ก็เป็นแถว กว่าเมื่อวานนี่ยังอยากสะอยู่วานนี่ ไม้ครึ่งเพิ่นบ่ ไม้ครึ่งเพิ่นหักพี่น้องเอ้ย เด็กครึ่งเพิ่นหักแล้วมันอยากสะ โอ้ ตัวซอยแล้วเนาะ คักแล้วบาดนี้ คักแล้วบ่ <laughs> สบายดีเด้อ
ดีเนาะ
เป็นจั่งใด ได้อยู่บ่
เออ ได้อยู่ว่ะ
พออันผ่านอยู่บ่
เออ ว่าสิให้ผ่านอยู่แหละเนาะ ที่เช็คจักแล้วเมื่อวานนี่
เป็นได้คักอยู่บ่เจ๊ เอาบ่อันนั้นนะ
เออ เจ๊เอานี่แหละ
<laughs> ว่าสิแก้เมื่อให้เพิ่นเชื่อมให้บัด มันนั่นเพิ่นติ
ได้อยู่บัดนี้
มัดเอาก็ได้อยู่เนาะ
แม่น มัดเอานี่แหละ
เออ มันดีเด้ มัดเอาก็ยังได้ ใช้สเกี่ยวเจ้าน่ะ
เกี่ยวนะ แม่น อยู่แล้วอยู่พรอยู่ชนคันน่ะ
เอาเกี่ยวตู้อ้วนก่อนบ่ มันใหญ่ดีว่ะ
เออ เอานี่แหละเนาะ
สมว่าแรงงานจักรกับแรงงานคนดีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ ไวต่างกัน โอ้ คักคักคักพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ไวต่างกันอยู่ได้แหละเนาะ <laughs> มันอยู่กำไผกำมันไปสิ เวลาฮุบก็สบายอยู่เนาะ สบายดีตู้เต้น
มันเที่ยงเด้
โอ้ย
สบายดี ปลาลูกปลา
เด้อ
ยกเกี่ยวได้
เพิ่นน่ะแม่นเอาเกี่ยวสบายดีนำเลยนะเนาะ หากตัดไล่แต่เข้ายืนเลยสิเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ว่าเข้าล่มเลยแม่นตัดบ่ได้นะเนาะ
ไม่ถูกเกี่ยว
มันก็ไวต่างกันอยู่เนาะ แล้วไฮ่นี่ก็สิได้ลงไปตัดไฮ่นั่นพี่น้องเอ้ย คักคัก ตอนตัดไว้ที่หลานชายแล้วก็บ่อยู่จ้ะเนาะ
ไปโรงเรียน
ตอนหลานชายแล้วอยู่นี่ แล้วสิมาเฮ็ดนำบ่ตัวเอง แม่นอยู่นี่เด้อนี่ ต้องได้ไปเริ่มต้นอยู่พุ้นบ่ตู้อ้วน ไปเริ่มอยู่พุ้นแล้วเจ้านะ เสียงดังกว่าหมู่
ฟาดฟาดอยู่
ฟาดฟาดอยู่
ไว้กูฮู้แล้ว
ตากไว้กูฮู้คือว่าแหละ
เมียเราก็ไปเช้า
แต่เช้าหาก็ได้น้อยหนึ่งติ
แล้วก็คนไล่เลย
เออ อันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ต่างกันอยู่เนาะ
เอาบัดมัดตัวนี้ไว้ ตัวนั้น
ตัวนั้นบ่ได้ฮุบติ
ไม่ฮุบหลาย
ไว้ตอนตัดหักบัดมาซ่าตอนมัดนะเนาะตัวนั้นเนาะ
มันก็บ่ซ่าแฮงก็ได้ตัวนี้เฮาเป็นผู้หอบเนาะเป็นผู้มัด
คือว่านี่เฮากองกับข้าวเดียวนึงเนาะ ผู้เกาะก็เกาะผู้อันตัดน้ำก็ตัด ใครกว่านั่นอยู่เด้เนาะใครกูเกี่ยวอยู่เด้ล่ะเนาะ
ตอนไปอีกกันว่า ไปเบิ่งหน้าบ้านกับพวกเกี่ยว
หาได้
เฮ้ย เบิ่งก่อน
หาน
ทีนี้เนาะทำนี่แหละ
ตัวใดก็พ่อเกี่ยวเบิดบัดยามพ่อเกี่ยวกันเนาะ ของเขารุ่นเดียวกันเนาะเฮาเกี่ยวบ่ทันมันก็ก้อยแล้วบัด
เดียวก็
เนาะบางเหงาก็ก้อยได้แล้ว
ตัวนี้ที่ขายที่
ผักขะแยงหลายเนาะพี่น้อง น่ะก้อยเด้อต้องได้มาเกาะพี่ เกาะเป็นหมวดไป บางกกบางกอก็ก้อย บางกกก็บ่แก่ หางมื้อเช้านี่หมอกยังเห็นตู้สั่ง
ที่ว่าพอแต่ว่าหมอกฝนหมอกมาก หมอกลงอยู่ว่ามันแดดขึ้นมามันก็ลง
แต่เก่าหมอกลงไปซั่นน่ะมันฝนตกบ่
ตก มันขึ้นต้น
มันขึ้นบ่เช้านี่
ขึ้นแน่ลงแน่ แบบเราเบิ่งเด็กที่
บางเทื่อก็สิตกก็สิบ่แฮงบ่เนาะ
มันกินมันบ่ออก
เรามากินน้ำบอกเราว่ามีน้ำแข็งเด้อว่ะ ตอนพ่วมแล้วเนี่ยพ่วมแล้วยังขึ้นมากินน้ำนั่นลืมบอกเราซะเรากินอิ่มเลย
เนาะ
บัดเรากินน้ำอิ่มแล้วเราจึงชอบเมื่อว่าโอ้มีน้ำแข็งในตู้กินอิ่มเลยเหรอ เสื้อหนาวแล้วเหรอ เมื่อเช้านี่ ไปโรงเรียนเพิ่นว่าบ่แลงเพิ่นอยากมานอนนาได้ จักว่าจังใดเด้อ
ไปโรงเรียน
บ่พ่อก็บ่อยู่ พ่อก็ว่าสิไปเหนืออยู่ มีคนนอนเฮือนมีแต่ว่าทำไมอยากมาก็สิมาส่งเพิ่นมานอนนาแล้วสิเมื่อนอนเฮือนนั่นแหละ เมื่อวานนี่ให้ได้วานนี่ให้อยากมานอนนา ให้เมื่อนำทางเลยตุ เราเดินเราไปนอนนาน้ำด้วย ได้มานอนนาได้ยาม เราตัดมาคราวเดียวสิทันเลย ไว้เฮาก็บัดมันมีหญ้าไว้สิ เจ้าบัดได้เลือกซะเนาะ ก็มันอยากกอยแน่ได้พี่น้องเอ้ยนะ ก็เอาเดี๋ยวหน่อย จะว่าไก่เนาะ ไก่ดึงแน่บ่จัก ไก่ยองแน่บ่จัก คือเป็นแบบเกี่ยวสิยังยาก ไปหน้าไปหลัง เคยได้ยินแต่ว่าข้าวหมูกวนกับผัวขี้เหล้าติ บัดนี้ข้าวไก่กวนกับมันผัวลูกมันแล้วบัด <laughs> นะ โอเคพี่น้อง แต่ว่ามันพอก็ออกมาแล้วก็งามพี่น้องเอ้ยเนาะ เราไล่หลังมาในตู้เอ้ยบาด โอ้ เราไวเลยนะ ตัดมาคราวเดียวสิแล้วเลยนะของเรา
ตัดคราวเดียว ตัดไปใส่แล้ว
อืม
ปัญหาแล้วสิไว้
เลยก็เฮาตัดแล้วไวเนาะ
ไว้อยู่ที่ว่านี่
ได้บ่รถหนึ่งวานนี่ตุ มันอยากอันนั้นพี่น้อง มันอยากกอย กอยเนาะ
มันตัดหญ้าก็ยากไปที่เนาะ
บ่ได้ยินดอก มือโตซอยตู้อ้วนได้ผลแล้วพี่น้องเอ้ย ไปตัดมามันตัดยากก็ไปตัดให้นั่นโดดอะวะ
ฮะ
มันตัดยากก็ไปตัดให้นั่นโดดอะวะ อันนี้ก็เอาอ่ะ
ยากแล้วมันยองแถวใกล้คัดเลยวะ
ไปเด้อ มันอยากล่มเนาะ ตัวนี้ เดี๋ยวสิพากันก็เอากับแม่ตู้พี่น้องเอ้ยแถวนี้
นี่หย่อลมดิ
เฮาก็หาตัดแต่หม่องมันสบายมันจั่งไวเนาะ หม่องใดมันยากเฮาก็เกาะเอา เกาะยังว่าเฮาเลือกไปนำบ่ มันอยากยองๆ อยู่ มันลมไปกัน
มันม่วนมันหนอง
แม่น ເຮົາກໍຍັງວ່າເຮົາເລືອກເອົາ ແຕ່ໝ່ອງລະເອົາກ່ຽວເຂົ້າໄປກໍເອົາເທື່ອໜ້ອຍ. ແຕ່ວ່າໝາກລາວງາມເດ້. <laughs> ເອີ ໝາກລາວງາມເດ້ ລາວລົ້ມກະ ບັດກໍອອກມາແລ້ວ ໂອ້ຍ ສວຍຢູ່. ລອງໃສ່ໄມເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງຈັກພໍ່ຕູ້ຈັກຕິ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ຽວໄຮ່ນັ້ນແລ້ວ ຕູ້ອ້ວນນັ້ນນັ້ນດອກ ຈັ່ງແລ້ວໄວຂະໜາດຕູ້ອ້ວນຕັດດອກ.
ອັນນັ້ນຕັດກະທ່ຽງຢູ່
ອັນນັ້ນບໍ່ຕັດກະທ່ຽງພຸ້ນນະຕິ. ກິນມິໂລກ່ອນ.
ແລ້ວໃຫ້ຂ້າງນອກມື້ອື່ນ
ໃສ່ໄຮ່ນີ້ ມື້ອື່ນພໍໄດ້ໄປໜ້າບ້ານບໍ່? ແລ້ວໄຮ່ນີ້ມື້ອື່ນກໍໄດ້ຂົນມ້ວນນີ້ແລ້ວ. ເພິ່ນແຮ່ງວ່າຝົນຊິມາຢູ່ ເພິ່ນແຮ່ງວ່າຝົນຊິມາຢູ່. ເອີ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໄດ້ເອົາຫຼອດໃຫ້ຕິເທື່ອນີ້ເນາະ.
ບໍ່ມີຫຍັງ.
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສະບາຍດີເທື່ອເນາະ. ເຊົາເມື່ອຍກ່ອນພີ່ນ້ອງບາດນີ້ ເຊົາເມື່ອຍແລ້ວລຸຍໄຮ່ ອັນນີ້ເພິ່ນຮ້ອງໄຮ່ກົກອັນຈິກໄດ້ເນາະ.
ໄຮ່
ອັນນີ້ແຫຼະ ໄຮ່ກາງ. ແຕ່ກີ້ລາວມີໂພນກົກຈິກ ພາກັນເອີ້ນໄຮ່ກົກຈິກ.
ຜູ້ໄຮ່ກົກຈິກ ໄຮ່ຕົວໄຮ່ຕະກ້າ. ໄຮ່ມົນນະ ຫ້ອງໄຮ່ກົກຈິກ.
ໂອ້ ຕົວນັ້ນເນາະ.
ນີ້ໄຮ່ກາງ ນີ້ໄຮ່ກົກເຊືອກມານັ່ງ.
ນີ້ໄຮ່ກົກເຊືອກ ນີ້ໄຮ່ກາງ.
ດຸມມັນກໍໄຮ່ຊົ່ວຕາຍ ມັນກໍໄຮ່ກົກ ມີເບິດຊື່.
ເຈຍກອອກ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ໃຫ້ຫຼອດມາ ກິນແບບນີ້ເລີຍ. ລູກຄ້າລາວຫຼາຍ ໃຜກໍຊື້ ໃຜກໍຊື້ ລາວລະລືມ ໃຜກໍເອົາຜູ້ 10 ຜູ້ 10 ຜູ້ 5 ຜູ້ 10 ຜູ້ 5 ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກະເລັມບໍ່ເຊື່ອ.
ອັນນີ້ເຂົາເຈົ້າເອົາກະແລັມມັນຫວານວະ ອັນນີ້ມັນສົ້ມ ຊື່ມັນເປັນນ້ຳຂອງໄມ້ ກະແລັມແລ້ວເພິ່ນໃສ່ນົມໃສ່ຫຍັງນຳ ວ່າເອົາກະແລັມໃຫ້ນະ. ແຕ່ມີ FC ຂຽນມາບອກແລ້ວ ໄປຕູ້ເຮັດ ເອົາອັນໃດຫຍັງ ເອົາກະແລັມໄອ້ເຮັດນ້ຳອັນນັ້ນປັ່ນ ແລ້ວກໍໄປໃສ່ຕູ້ເຢັນໄວ້ ແລ້ວເອົາມາກິນ.
ແມ່ນແລ້ວ ແຕ່ກີ້ຂ້ອຍຕົ້ມຢູ່ ກໍໄດ້ຕູ້ເຢັນໃໝ່ແຕ່ບິດ.
ຕື່ນເຕັ້ນນຳຕູ້ເຢັນໃໝ່ວະ.
ຕົ້ມນະຄະ ຕົ້ມແລ້ວກໍເອົານົມໃສ່ ແລ້ວກໍຕີ ແລ້ວກໍຮ່າຍໃສ່ໄວ້ ບໍ່ທັນໄດ້ແຂງລູກຫຼານເຮັດ
ເບິດຕິ.
ມາຈ້າ ບໍ່ລຳບໍ່
ສຳຈັກວ່າ
ບຸນເພັງ ເຕັມເບິດອີກໜ້ອຍ ກິນສັກກັນຍາ ກໍກິນຂ້າວດຽວ ທັນໄດ້ອອກ
ທັນໄດ້ແຂງໄດ້ເຄິງຄຳຕິ.
ພໍແຕ່ເຢັນໜ້ອຍໜຶ່ງ.
ພໍເຮັດຢູ່ ຕ້ອງຊື້ນ້ຳເຮວບູບອຍມາເນາະ ເຮວບູບອຍອະ ມາແລ້ວກໍ
ແຕ່ບໍ່ມີ
ຊົງໃສ່ກັບມັນວ່ານົມເນາະ ຫາຍເຂົ້າໄວ້ຕູ້ເຢັນໄດ້ເນາະ.
ເຮັດແຕ່ນ້ຳມັນນະ ແຕ່ກີ້ນະ
ຄຳຈັກວ່າເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ອັນດອດມາ ເຮົາກໍເອົາອັນນັ້ນລົງມາເນາະ. ນີ້ເດ້ຫຼອດ ຄືອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ນີ້ ນີ້ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ມັນແຕກງ່າຍເນາະ. ເບິ່ງ ລອງກ່ອນ ໄດ້ຢູ່ເນຍ.
ນີ້ກໍ
ໃສ
ແລ້ວ
ຫຼອດຕົວນັ້ນນະ ຍັງວ່າບໍ່ປົນກັນ. ເອີ ລາວກໍມີຫຼອດຢູ່ໄດ໋ເນຍ ຫຼອດອັນນີ້ນີ້ເດ້. ໂອ້ ລອງເບິ່ງ ໄດ້ບໍ່? ດູດນ້ຳມັນ.
ຄົນກໍກິນນ້ຳເຈຍພ້ອມ. ປວດປາກໃຫ້ກັບປາກເບີໄປ.
ໄປຫາໝໍຍ້ອນນັ້ນນີ້. ໂອ້ ມັນກໍແຂງບໍ່ມັນນະ. ໄດ້ຢູ່. <laughs> ເອີຍ ເອົາອັນນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ດອດອັນນີ້ເດ້.
ຊຸມເອົາແລ້ວກໍ
ຫຼອດເຟືອງ.
ເອົາຊັກປົກແລ້ວມື້ບໍ່ອື່ນແລ້ວກໍຄົນ ແລ້ວກໍຄົນໄປແລ້ວແລ້ວເນາະ.
ຖ້າຕັດເອົາ ຊ່ວງລະຕັດຫຳປະຕູຈັກບັດບໍ່ທັນໄດ້ແປງມັນ.
ຂອງເຮົາກໍທັນໄດ້ຕັດເອງ ມື້ນີ້ກໍບໍ່ອື່ນກໍ
ໄວຢູ່ເນາະ.
ບໍ່ໄດ້ຕັດດອກ ບໍ່ອື່ນ ເປັນໜ້າຫວ່ານ ໜ້ານັ້ນນະ ພໍແຕ່ວ່າຈະຕັດ ມັນເຂົ້າມັນໜຶ້ງ ມັນລົ້ມແລ້ວມັນເຂົ້າ.
ໜ້າຫວ່ານນະບໍ່?
ເຂົ້າແນວ
ໄດ້ເກາະເອົາຕິ
ເກາະເອົາ.
ເກາະກໍຄ່ອຍເຮັດໄປນະ ປະມານ 2 ມື້ບໍ່?
2 ມື້ກໍແລ້ວ. ສອງສາມໄຮ່ນ້ອຍນັ້ນກໍມື້ໜຶ່ງ.
ຄັນຝົນບໍ່ຕົກໄຄອອກເນາະ.
ໄຮ່ກົບ ໄຮ່ກະບູກໍ
ເພິ່ນວ່າພາຍຸຊິເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເກືອບບໍ່ຮອດເຮົາກໍມີ.
ບໍ່ຮອດ ບໍ່ຮອດກໍດີໄປເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ຢາກໃຫ້ມາຮອດເປາະ ຢ້ານແດນຮຸບນຳບໍ່ທັນ.
ຫາກໍຄົນເຂົ້າສອງໄຮ່ວ່າເປັນໄຮ່
ສອງໄຮ່ ມີແຮງໄປ
ສາມໄຮ່ ມີແຕ່ຄົນເຂົ້າ
ແຕ່ຈະວ່າໃຫ້ໄວ້ກະຕິກ ແຕ່ນີ້ກໍຍັງບໍ່ຢາກເບື່ອຢູ່.
ຕັດຊິແລ້ວເດີ ຕົວນັ້ນ.
ເພິ່ນຍັງນັ່ງຢູ່ເລີຍ.
ເອົາໄວ້ຢູ່ເລີຍ.
ເຫັນແລ້ວໄວເຮງພາກັນນັ່ງດຸວະ.
ຕັດສີແລ້ວອອດ.
ເຫັນແລ້ວໄວມັນພາກັນນັ່ງດຸ ບັດຍາມມັດແລ້ວມັນໜ້າຫິວ. ມັນຢູ່ຍາກເດ້ ມັນມັດຍາກເດ້ ມັນຕ້ອງໄດ້ມາທອບອີກ ມາຈັບລຽງເປັນພອນນີ້. ໃຫ້ກິນມາອີກຢຸດພີ່ນ້ອງ. ປ້າແມ່ນໃຫ້ເພິ່ນເປື່ອຍຢູ່ນີ້ກ່ອນ ໄປກ່ຽວເຂົ້າອີກກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ນ້ຳແຂງໃສ່ ອຶບ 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 ບີບນ້ຳໃສ່ກ່ອນ.
อันนี้เด้อพี่น้อง พกพาไปอยู่ใกล้ๆ มีแฮงแน่พี่น้องเนาะ ได้กินน้ำเย็น มื้อนี้อากาศโปรดโปร่งดีมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ไปเฮาบัดนี้เนาะ ลุยต่อ นี่เอาไว้ให้เปื่อยอยู่นี่ก่อน อ่ะ อึบ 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 เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ คลิปนี้แม่น้องอานนท์ก็สิได้ล่ำลาไปเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้ป้าลุงเบิ่งยามเช้าพี่น้องเอ้ย พากันเกี่ยวข้าว มื้อนี้ก็สิได้เกี่ยวไฮ่อันเฮาเกี่ยวมื้อวานนี่เนาะ ก็ว่าอยากพากันลุยให้มันแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็แล้วไฮ่นี่แล้วจั่งสิพากันมัดบัดนี้เนาะ คาบเช้าก็อยากให้มันแล้วไฮ่นี่พี่น้องเอ้ย รอลุ้นเบิ่งสิแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ลุ้นเบิ่งในคลิปที่สอง ถ้ามีเวลาเดี๋ยวแม่น้องอานนท์จะถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ถ่ายคลิปก็ถ้าว่าตั้งกล้องอยู่กลางไฮ่นากะ โทรศัพท์อยากฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ มันถืกแดดหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยส่วนหลายถ่ายตอนเฮานั่งอยู่ฮ่มแบบนี้เนาะ มันจั่งขี้บาปเครื่องไม้เครื่องมือพี่น้องเอ้ย โทรศัพท์เนาะ ขาตั้งกล้องพี่น้องเอ้ย ขี้บาปเพิ่น ก็เลยถ่ายตอนเวลาเฮาเซาเมื่อยให้ป้าลุงเบิ่งเนาะ แต่ละมื้อก็อย่าพาเบื่อเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเป็นกำลังใจให้แม่น้องอานนท์แน่เนาะ โดย เอาพี่น้องเอ้ย ล่ำลาไปแล้วเนาะ สบายดี แม่น้องอานนท์ก็สิไปสู้ต่อบัดนี้ เดี๋ยวนี้จ่มมาจ่มมา เบิ่งหั่น
ต่อเฟืองแล้ว ต่อเฟืองใบจานตัดเด้
เบิ่ง เบิ่งหา เบิ่งหา
นี่
มันก็แดงซื่อๆนะ
แดงซื่อบ่
เออ แดงซื่อๆ นี่เด้ นี่ช่วยเอาน้ำนี่ น้ำสะอาดเฮานี่ช่วย
โอ้ย ใส่เลย
นี่ อันนี้นี่นะเนี่ย
โอ้ย ลูกเงินเฮืองเขาเด้ โอ้ย
กำลังดีใจอยู่
เอาอะไรมาบ่ตาพางเขายังเว้นเนี่ย เมียสิถิ่มข้าวเดียวเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ช่วยหน้าแล้ว กำลังว่าดีใจอยู่ <laughs> ตัดไว้ ตัดไว้ ย่างพายจักมาว่าต่อเฟืองตำตาพี่น้องเอ้ยนะ เอาแว่นเอาแบบนี้ ต้องได้ใส่แว่นเอา
มันคือมีอยู่ตัวอย่างใหญ่ๆเนาะ
มี มันหังมันอยากล้างอะนะ เฮาบ่ได้ใส่เฮิง เอาอันนั้นเอา เอาน้ำมันนั่นเช็ดเอา เป็นได้หุ่งนะบ่บัดนี้
ยังอยู่
เมือหยอดตาบ่
หยอดได้ บ่มียา
บ่ได้มียาหยอดตาบ่ ใช่อยู่ที่ บ่ นะ อ้าว อ้ายอรุณนั่นบ่ สบายดีแม่ม โดยบ่ได้ไปเข้าโรงเรียนบ่มื้อนี้
น่าคือแต่นะ ของพ่อเจ้าบ่มีเลย
เออมีแล้วโอ้นี่ตัวนี้ไม้นี่นี่เด้นะไอ้รุ่น
เอาตัวนี้
ตัวไม้นี่ลูกอ่ะ กี่ว่าเบิดได้ได้
ไว้จะขึ้นไปเอาตัวนั้นเลยเด้อ
<laughs> อ้าว
ขึ้นไปไว้น้ำหมูไว้
ไปสู่ไผว่ากินน้ำ ขอบใจเด้อ เพิ่นเอาปลามาให้
ขึ้นไปเอาแว่นมาใส่ก่อนนะบ่ได้เป็นก้อนเลือดบ่
นะอ้าวว่ะ
ตำคักตำแน่เนาะ มันก็ตายมือลงมาก็ยังบ่เห็นหุ่งอยู่โลด
ฉันตาแตกไปอยู่ได้หัว
โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวนี้วะ
ไม่ถึกตา
มันบ่มันก็สิพังตอนมันตำตะบิดได้เนาะแม่เนาะ
นี่นะตีในใดหนึ่งบัดแจ้งตีบัดมันน้ำตาเข้ามามันบ่เห็นหุ่งเลยนะ มันแบบมันเป็นคือสองชั้นน่ะ
ลอง เมื่อล้างตาเบิ่งเอาน้ำยาล้างตาล้าง
มันเบิดเด้
เบิดบ่นั่นก็ได้อ้าว
เออ
มีแต่ตัวเบิด
โอ้ย
พักผ่อนก่อน พักผ่อนแล้วจังเจ้าเมื่อยก่อนจังนั่น
เออโอ้ยเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
ตัดเข้ามือแรกก็ดึบใส่ต่อเพื่องตำตา
ฉันเนาะกำลังม่วนติ
ใบจานตัด ตัดกำลังคัก ใบจานตัดคอเพื่องรถกระเด็นใช้หน่วยตาเกือบตาบอดนอน
กำลังดีใจว่า กำลังดีใจว่าตัดไว้
เออ แม่น
กำลังว่าเออเราแปลง
มือแรกอีกช้ำนะ
อันว่าแนวตัดอันโค้งตัดใหม่แล้วโอ้ยไวแล้วบัดนี้ว่าโตเพื่องตำตาพี่น้องเอ้ย มีโทษตาบ่แตกเนาะ
จังว่าโอ้ยว่ายังพังอยู่เดี๋ยวนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันแดงนะอยู่ส่วนเนี่ยแดงๆนะ
เห็นเบื้องเดียว เออนี่นะ
ส่วนนี่นะเออ นี่เวลาเฮานั่น
โอ้ ตายเลยว่ะ
บ่ทันได้แตกดอกแต่ว่าอันนี้มันแดงซื่อ น่ะมันแดง มันยังบ่ได้เป็นหยังนะ
จักสิมันสิตำข้าวล้านใดวะ
มันก็สิถลอกนิดหน่อยแหละ
มัวยังแสบอยู่นะ
เออมันก็ถลอกอยู่หั้นแหละยันหนังถลอกอ่ะ
ตาบดีเท่าไรมันยังตื้มเข้าไป
โอ้ยเนาะ
เออ
ไปซะพี่น้องเอ้ยมานี่
เออ
ไปเกี่ยวข้าวก่อนไหมเช้าเมื่อยแน่มานั่นก็เอาปลาขึ้นไปไว้เลย
เอออย่าขึ้นแล้ว
ไอ้อรุณมาเอามาให้พี่น้องเอ้ยไปเฮาลุยกันต่อพี่น้องเอ้ย